วิธีในการที่จะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยพระองค์ให้ใช้การงานเป็นฐานที่ตั้งได้ ก็คือให้ตั้งใจทำงานนั่นเองให้ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทำงาน นั้นถ้าคนเรามีใจจดจ่ออยู่กับการทำงานเนี่ยงานทางโลกก็จะดี งานทางธรรมก็จะได้ด้วย งานทางธรรมได้ก็คือขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกไปปรุงแต่งเรื่องอื่นนอกจากการทำงานนั่นคือจิตกำลังไปสร้างภพคือกำลังฟุ้งซ่านออกไป ก็ให้โยมละความเพลิน ดึงจิตกลับมาที่งาน ใจก็จะจดจ่ออยู่กับงานหรือเรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทำงาน สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น จิตคนเราจะมั่นอยู่กับการทำงานได้อย่างไรก็คือจะต้องมีสติการระลึกได้กลับมา สติการระลึกได้กลับมาเนี่ยจะมีได้อย่างไรก็ต้องมาฝึกการรู้ลมหายใจเข้าออก มาฝึกสมาธิ ฝึกกายคตาสติการตั้งจิตอยู่กับกายถึงต้องมีการทำสมาธิ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพื่ออะไรเพื่อฝึกความตั้งมั่นของจิต จิตโยมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเรื่อง โยมจะเล่นกีฬาก็ต้องใช้สมาธิจะตีกอล์ฟก็ต้องนิ่งจิตต้องนิ่ง จะนิ่งยังไงในเมื่อจิตมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาถ้าโยมไม่ได้ฝึก นั้นการทำงานของมนุษย์จึงมีข้อ